สวัสดีเช้าวันใหม่ที่โฮจิมินห์นะฮะ วันนี้วันที่2แล้วที่อยู่ที่โฮจิมินห์เวียดนามนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอุโมงค์เครือข่ายใต้ดินที่เกี่ยวกับสงครามเวียดนาม ที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามครับ อุโมงค์กูจีครับผม โอเค เดี๋ยวรอเขามารับ เดี๋ยวเดินทางกันไป let's go
ก็สำหรับทริปเที่ยวอุโมงค์กูจีนะครับ ก็สามารถซื้อได้ตามโรงแรมที่เข้าพักได้เลยครับ มีทั่วไปเลยครับผม ราคาก็อยู่ประมาณที่ 700-800 บาทไทยนะครับผม ก็จะมีรถมารับถึงหน้าโรงแรมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ ก็ถึงแล้วนะครับที่แรกที่เขาพามาแวะนะครับผมนี่ก็เป็นรถของเรานะครับ ก็สำหรับที่แรกที่เขาพามาดูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแสดงงานศิลปะของเวียดนามนะครับ เขาก็จะนำเปลือกไข่เนี่ยมาทำเป็นเศษๆนะครับ แล้วก็เนี่ยครับทำเป็นรูปต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
As you can see, this is a traditional Vietnamese dress called áo dài, inlaid with duck eggshell, seashell, and hand painting. We paint red here because red is the national color of Vietnam, which is a happy and lucky color. Also, the picture is made of rosewood inside. As you can see, the sunrise is the strongest wood in Vietnam and can be with different weather. Especially the wood is covered.
ก็หลังจากที่ฟังไกด์เขาอธิบายถึง
In here, we only use
ผลิตภัณฑ์ของเขานะ
duck eggs.
ครับเนี่ยแล้วเขาก็จะให้เรา
Don't use chicken eggs because duck eggs are much stronger and thicker than chicken
เดินดู วิธีการทำของเขา นะครับ
อ๋อ
eggs.
ก็ต้องบอกว่า
คือเปลือกไข่
We have two colors of duck eggs.
สวยงามไป อีกแบบนะครับ
The white is the natural color and the brown is the burning color.
เนี่ยครับ ที่ ขาวๆแดงๆเป็นเปลือกไข่ หมดเลยนะครับเขามาทำเป็นเศษแล้วเขาก็
Is the lacquer.
เอามาต่อทีละ ชิ้นทีละชิ้นนะครับเป็นรูปของเวียดนามนะครับ
The lacquer is from the lacquer tree.
เนี่ยครับเป็นงาน handmade นะครับผม ก็จริงๆที่นี่ก็เหมือน feel บ้านเราอะครับที่พานักท่องเที่ยวมาดูของฝากอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเปิดให้เฉพาะทัวร์ที่ซื้อไปอุโมงค์กูจีมาดูนะครับเพราะสังเกตว่าไม่มี คนอื่นเข้ามาเลยนะครับนอกจากคนที่ซื้อทัวร์ไปอุโมงค์นะครับ ก็ส่วนต่อมานะครับก็เป็นเหมือนเปลือกหอยครับเขาก็ทำเป็นเศษๆนะครับผมคล้ายๆเปลือกไข่เมื่อกี้ครับแล้วก็มาต่อเป็นรูปแล้วก็มา paint สีอะไรเงี้ยครับก็สวยงามไปอีกแบบอะครับผม นี่แหละครับพอเสร็จแล้วก็จะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ สำหรับศิลปะของ เวียดนามเขานะครับ
นี่คือเขาเคลือบแล้วอ่ะ
As you can see here, after finishing the picture.
อ๋อ เออ มันเรียบเป็น
And another thing I want to tell you that to make high quality
ใช่ ตอนแรก มันเป็นไข่ มันเป็นเศษใช่ไหมพอเขาเคลือบแล้วอะมันจะเป็นเนื้อเนียนเลยอะ
You can see that some places.
แต่ชอบนะ
สวยนะ คือ
มีลาบูบูป่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลจบด้วยการขายนะครับ
เขาน่าจะทำลาบูบูมากะลอง
แต่เขาบอกว่าเขาแบ่งเปอร์เซ็นต์ไป 60% ไปไหนนะ
60%
ไปช่วยใครนะ ไม่รู้ไปช่วยอะไรสักอย่างนะ ก็เมื่อกี้ก็ไปดูมาแล้วนะฮะ ข้างในก็เป็นแบบ เหมือนกับขายงานฝีมืออ่ะ เหมือนกับขายแบบว่าเอาเปลือกไข่มาทำเป็นรูปของประดับบ้านอะไรเงี้ยฮะ ก็เหมือนกับเขาตั้งใจให้แบบกรุ๊ปทัวร์มาซื้อของฝากที่นี่โดยเฉพาะเลย ต้องบอกเลยว่าของที่นี่แพงพอสมควรเลยแหละ แต่ก็เป็นงานฝีมือนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อดีกว่าไป Let's go.
Or even longer. Do you do that in your country? No? You know, I don't like coffee. When I drink coffee, my stomach goes to the happy room all the time, but I still go to the coffee shop every
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงที่อุโมงค์กูจีนะครับผม ก็ค่าเข้านะครับก็รวมกับค่าทัวร์ไปแล้วนะครับผม ก็ส่วนถ้าใครมาเองก็ต้องเสียค่าเข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ซื้อคูปองเข้าไปนะครับ แต่เราไม่ต้องซื้อแล้วครับ เพราะว่าเขารวมกับค่าทัวร์ไปแล้วก็สำหรับอุโมงค์กูจีนะครับ เป็นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่เชื่อมถึงกันนะครับ อยู่ในเมืองกูจีนะครับ ซึ่งอยู่ที่ Saigon หรือว่า Hochiminh city ในปัจจุบันนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอุโมงค์ขนาดใหญ่นะครับ ที่เชื่อมต่อพื้นที่กันเป็นส่วนใหญ่ของประเทศเลยนะครับ อุโมงค์กูจีเนี่ยยังเป็นที่ตั้งของกองทัพเวียดกงนะครับ ในสมัยสงครามเวียดนามนะครับ เมื่อปีคศ 1968 นะครับ ซึ่งอุโมงค์กูจีนะครับ ก็ถูกใช้ด้วยกองโจรเวียดกงนะครับ เป็นจุดซ่อนตัวระหว่างการปะทะนะครับ ที่นี่ยังมีเป็นพวกเหมือนกับดัก เป็นแบบอุโมงค์ที่ไว้พรางตัว มีโรงพยาบาล มีสถานที่ต่างๆครับที่ค่ายทหารในสมัยเวียดนามเขามีครับผม และปัจจุบันครับ สมรภูมิรบแห่งนี้นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ และที่สำคัญครับที่นี่ต้องมีเจ้าหน้าที่หรือไกด์นะครับ พาไปดูจุดต่างๆครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยก็ยังอันตรายมีระเบิดอะไรอยู่นะครับ ต้องเดินตามไกด์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
So, and I pink.
It's hard to be collapsed. It's a good condition to build a tunnel system.
ขุดมือเหรอ วะ โห เก่ง
All the trees here just grew up after the war. Everything went flat, was a dead land. After 1966, we got a GI set. If the tunnel still here, Saigon lost, right? So that's why they jumped 500,000 tons of bomb here. Every square meter you walk today, 3 gram bomb shrapnel. Yeah. The river. It was under control by the GI.
อ๋อ
So we took the water from the water well.
ขุดออกไปแม่น้ำ
We dug deep on a tunnel level, 25 to 20 to 25 meters deep to get the water.
อื ม
See the bunker. And the bunker right there. You can see inside, right? Bunker, you can stand. But back in the day, it were underground, were cover. No roof like that. Bunker stand, tunnel small. 70 to 80 centimeters high, wide like 30 to 40 centimeters. You bend over like that and move the tunnel. The GI were very big. They couldn't fit with the size of a tunnel. That's why they have a special force to send them down to kill the VC. We call them tunnel rat. Mostly the tunnel rat that came from Australia. Why? Because Australian soldier, they wasn't scared and they 1, 2, 3.
อืม
Yeah. Welcome to Vietnam. You see the bamboo spike? Bamboo spike. I'm gonna move. I need a list of like 2 or 3 people come and pull me out of the trap. My friend came here. Lam, you got silly injured. Let's start to feel
ไอ้ลูกเมื่อ กี้ที่เป็นกับดักอะของจริงมันโคตร
very nervous, scared.
แหลมอะ
All right, the most dangerous vellum battlefield. Maybe one day I stuck with some trap like this. So it's my friend, tomorrow me. It looks like a surgical weapon. You sit down, you go down, you cover the leaves around to make the enemy customer not confused of where you are. You hold the handle underneath the knee, straight up, always. Go up, down, like that, yeah.
โอ้
And she crawl. You see the size? That's why the water GI disappear here. Just like my hand. It's bigger. You see the tunnel right there? Yeah. Special wood. You see the size? Yeah. We made it bigger. Original size, just like my hand like that. It's bigger like 3 centimeters already. Yeah. Okay, you take a picture and we walk this way.
บอกว่าหยาบหยาบคายมาก
พี่ก็กล้าขอเนาะไม่กล้าเดิน
ไม่เขาเรียกพี่เว้ยเขาบอกว่าแล้วเขาก็ดู
District 1, 2, 3. Here as well, tunnel
ไม่ ได้ติด พุง
small area. And every 3 kilometers later, you can destroy the first and the second level. American, they drop a bomb. Yeah, they can drop the sky. You know,
อ๋อ คือเขาขุดอุโมงค์อย่างนี้
later you will see this one.
แล้วก็วาดเป็นตัว Z ขุดยังไงวะขุดเป็น ตัว Z
When you walk around here back in the day, you have to follow 3 rows. First, talking without sound. You get excited history.
สงสัยมากกว่าว่าทำไมว่าคนทหารเวียดนามไม่มีหุ่นอย่างพี่มั้งเหรอ
ก็เห็นคนเวียดนามตัวอ้วนเหรอ
สมัยก่อนจะไม่มีสักคนเลยที่หุ่นอย่างเงี้ย
อ่ะเราเคยเห็นแล้วล่ะ เขากินผักเยอะอะ
ช้างกินผักยังอ้วนเลย อ๋อนี่เป็นทางเข้า
ก็รถถังที่เห็นนี้นะครับ เมื่อกี้ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นรถถังที่อยู่ในสมัยสงครามเวียดนามจริงๆครับเนี่ยของจริงนะครับ ยังมีรอยกระสุนมีรอยอะไรอยู่เลยนะครับผม
That and the right tank.
แก้ม
The tank only for four people: commander, driver, shooter cannon, and machine gun. You can walk around to take picture.
อืม อ๋อ
Get out from home. Next one, the leaping arm big crab. Look, 1, 2, 3.
อื ม
Arm big at the belly. Next one, please.
เป็นเหมือนกับ ดักอะ
Keep doing the rolling trap. Help to the roller inside. If American GI fell down, the roller turn down, he hold the body on the way down, die over here. Very easy. Now you want to try? No? <laughs> Thank you. Next one. Look, look, look. Same form there. That is the window.
อืม
The booby trap left, right, put the left of the bum, got back the middle, window, trap.
โห เจ็บ
Could not come up. Next one, folding chair. 1, 2, 3, action.
อืม
Look like the rock climb out. Same form, first one.
สรรหานะ
This one, fix trap.
สรรหามาทรมาน
Put in the hole. If they work the foot move down, fit inside.
โอ้โหเธอ
Welcome. See so that. Look, look. Rồi xong nó qua đây.
อื ม
All right, stick your eye. That's
เอาแล้วซ้ำอีก
You remember the pink color on the map? At night time we came up, we have control. We can stand and have we lock the door. We behind the door, we hang up like that. I'm American. All right, imagine I'm holding the M16. All right, American soldier. My mission is to check that house.
อืม
I move closer. Anybody inside, open the door. The soldier holding M16 and they never knock the door open it. No. They kick the door. You know, when they kick the door, the door was open, the trap came out, and they hold the gun, they stopped the trap. But the second part was still working. Ah!
อื
You can see the spy.
ม
You touch, it's an extra spy from the wall. Metal, iron, and steel. How did you get it? And from the tank, from the bomb shell. So we got the military work.
มันเป็นเหมือนหินเนาะเหล็กนี่เหล็กหนาเลยแหละ หนามากอะ
Come this way.
โหยังไงก็ตายเหล็กอย่างเงี้ย
We carry the bomb to the bunker, we cut the bomb. But unfortunately, when we cut the bomb, at the beginning it exploded. Boom, he died. Also, the man down here, we learn that experience. Pour the water, cutting, pouring the water, pulling down. 5 to 10 hours, we got a bomb shell, bomb powder right here. So the bomb shell we melted by the fire. The fire is stronger, blacksmith they hammer. They shape the bomb shell, make the spike, make the landmine. So the landmine destroy the tank we saw. This landmine destroy the tank. This is how they cut the bomb. So at the beginning,
อ้าวไม่ยิงแล้วเหรอ
ก็เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เขาขายของที่ระลึกนะครับก็สามารถซื้อกลับไปฝากได้นะครับนอกจากนั้นครับตรงนี้ก็ยังเป็นสนามยิงปืนด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะได้ยินเสียงครับเสียงดังมากครับตรงนี้เป็นสนามยิงปืนก็ใกล้ๆกันก็เนี่ยครับขายของฝากนะครับผม
ไปกันต่อครับอยู่ไม่ไหวแล้วเสียงดังมากหูจะแตกเอา ไปเดินทางต่อ หลุมระเบิด หลุมระเบิด B52 นี่ฮะหลุมระเบิด B52 ดูหลุมเห็นไหม นี่คือหลุมระเบิดนะครับ B52 เลย โห
Yes.
โอ้โห โหสุดๆเลยครับ
Okay. Okay, this way, come here. Come here, this way, go there, go there.
ไปครับ ไหนวะ ตรงนี้ต้องนั่งยองๆนะ ไปครับ โอเคครับถึงทางออกแล้ว
พอมาถึงจุดนี้ครับ เขาก็จะให้เราลองกินอาหารที่ แคมป์เขากินกันนะครับ
มัน
She said peanuts and
มันจิ้มกับถั่ว
Sticky rice.
มัน
Remember we say cheers. Slowly, louder at the end. More.
ไฮ บายโย มันใส่อะไรป่าวะ เวียดนาม
ใส่อะไร
ใส่ไซยาไนด์วะ แต่ชามันหอมเลยนะ ไปครับ ออกกันดีกว่าไป กลับแล้ว ไป
ก็สถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปชมครับ โบสถ์สีชมพูครับ ก็สำหรับโบสถ์สีชมพูนะครับ หรือที่มีชื่อว่าโบสถ์ทันดินนะครับ เป็นโบสถ์ของ ศาสนาคริสต์นะครับ เป็นนิกายโรมันคาทอลิกนะครับ สร้างเมื่อปีคศ 1876 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ฝรั่งเศสเนี่ยถือครองอาณานิคมที่เวียดนามอยู่นะครับ และยังเป็นโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของ Hochiminh นะครับ ก็สำหรับใกล้ๆโบสถ์ก็ยังมีคาเฟ่นะครับที่อยู่ตรงข้ามกับโบสถ์เลยนะครับ ก็ยังสามารถขึ้นไปชมวิว แล้วก็ถ่ายรูปกับโบสถ์ทันดินหรือโบสถ์สีชมพูได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ
เปียกอะ
โอเคครับที่ต่อไปที่จะพามาเที่ยวนะครับเป็น Book Street นะครับเป็นถนน ที่ขายหนังสือไปเดี๋ยวไปดูกัน
ก็ถนนเส้นนี้ครับเขาก็จะเป็น ที่รวมของร้านหนังสือ ทั้งเส้นเลยนะครับเนี่ยครับ ทุกอย่างจะเป็นร้านหนังสือหมดเลยนะครับ ก็อยู่ใกล้กับ ไปรษณีย์ที่เราพาไปในคลิปแรกนะครับผม
ฝนตกดีเหลือเกินวันสุดท้ายเนี่ย น่ารักดีนะ ที่สุดท้ายครับตลาดเบนถันครับช้อปปิ้งก่อนกลับไป
Vô mua chú anh Hùng, nó mua chú Tân hai cái à.
เนี่ยของกินของฝาก ของกินของฝากแถวนี้แหละ ฝั่งนู้นดีกว่า ที่นี่ไม่ใช่ตลาดกิมหยงนะฮะคล้ายๆกิมหยงเลย
เยลลี่อะไรนะ
เยลลี่มะม่วง ขายคนไทยบ่อยอะ
อันนี้ทุกคนนะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินเตอร์เซินเยิร์ตที่ โฮจิมินห์ Saigon Vietnam นะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังมีที่เที่ยวอีกมากมายที่ Hochiminh ที่เรายังไม่ได้ไปนะครับเนื่องด้วยเวลาเรามาแค่ประมาณ 2 คืนนะครับ 3 วันก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ มีที่ไหนน่าสนใจก็บอกเราได้นะครับ เม้นมาบอกกันด้วย แล้ว EP หน้าจะไปไหน ก็ ติดตามด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ